หากนี่คือปัญหาที่คุณต้องเจอ แต่ไม่สะดวกจะเดินทางมาแจ้งแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง แจ้งเราผ่านทางออนไลน์ได้เลย ผ่าน ไลน์ โอ เอ ของเทศบาลเมือง KHOHONG เพียงค้นหา แอท คอหง แล้วเพิ่มเพื่อน เพื่อติดต่อกับเราได้เลย โดยสามารถแจ้งได้ที่เมนูแจ้งแก้ไขปัญหา ที่แถบ Rich Menu ด้านล่าง ตัวอย่างการแจ้งแก้ไขปัญหา ผ่านเมนู แจ้งแก้ไขปัญหา ขั้นตอนที่ หนึ่ง เลือกหมวดที่ท่านต้องการแก้ไขปัญหา ขั้นตอนที่ สอง พิมพ์รายละเอียดของปัญหาที่ต้องการแจ้งให้แก้ไข ขั้นตอนที่ สาม แจ้งสถานที่ที่เกิดปัญหา ขั้นตอนที่ สี่ แชร์พิกัดของสถานที่ที่เกิดปัญหา ขั้นตอนที่ ห้า แนบรูปประกอบ และขั้นตอนที่ หก รับเรื่องเข้าสู่ระบบ และยังสามารถขอรับบริการออนไลน์ ผ่านเมนู KHOHONG E-SERVICE โดยแบ่งเป็นหมวดหมู่ ดังนี้ หมวดบริการขออนุญาต ได้แก่ เมนูบริการขออนุญาตสถานประกอบการ เมนูคัดค้านการประเมิน พอดสิบและเมนูคำร้องงานควบคุมเทศพาณิชย์ หมวดสวัสดิการ ได้แก่ เมนู เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เมนูเบี้ยยังชีพผู้พิการ และเมนูเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์ หมวดบริการทั่วไป ได้แก่ เมนูคำร้องงานทะเบียนราษฎร เมนูชำระภาษีท้องถิ่น เมนู ลงทะเบียนสัตว์เลี้ยง เมนูคำร้องทั่วไป เมนู ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง เมนูบริการรถลอกท่อระบายน้ำ เมนูแจ้งดูดสิ่งปฏิกูล และเมนูแจ้งซ่อมแซม และติดตั้งไฟฟ้า อยู่ที่ไหนก็ใช้บริการเราได้ KHOHONG ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว